ดีพีค่ะ วันนี้แม่ค้าพามาอยู่กับ Revo นะคะ หัวเดี่ยวนะคะ จะทำการถอดกระจังหน้าพี่ๆท่านใดอยากเปลี่ยนโลโก้อยากใส่กล้องหน้ามาเลยค่ะน็อตแบบนี้นะคะ 1 2 3 4 แล้วก็น็อตจะอยู่นี้ 5 6 7 8 นะคะ มีทั้งหมด 8 ตัว เสร็จแล้วเราก็จะดันปุ๊บเขาจะมีกิฟต์นะช่วยจากด้านใน เสร็จเรียบร้อยวิธีการถอดกระจังหน้าโลโก้นะคะ จะเปลี่ยนโลโก้หรือว่าจะใส่กล้องก็ได้นะคะ ถอดตามได้เลยจ้า เราก็มาแปลงร่างนี่สวยงามเห็นไหมคะ ขอเจาะหนึ่งรูจิ๊บจิ๊บช่วยจอดแบบโลโก้ฝังเข้าไปแบบนี้แล้วหล่อกันไปเลย ดูสายนะคะ อันนี้เป็นกล้องหลังนะคะ เป็นกล้องถอยค่ะมาดูกันนะคะอันนี้คือกล้องถอยนะคะ
กันค่ะ
แล้วก็จะกลายเป็นกล้องหน้าโลโก้ของเราประมาณ 15 วินะคะ เนี่ยก็จะสู่ภาวะปกติทีนี้เราจะมีสวิตช์ให้กดนะคะ ชุบ ดูด้านหน้าอย่างเดียวจ้า ปิดเปิดได้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจอยากมีกล้องช่วยจอดแบบนี้นะคะ มาดูดิ DP จ้า